สวัสดีเพื่อนคนเลยนะครับผมอยู่กับ ใครก็ไม่รู้นะครับ อ่าก็อยู่กับใครก็ไม่รู้นะครับ ก็วันนี้จะมาสอนเข้าเซิร์ฟเวอร์ ของอ่า Minecraft ทั่วโลกนั่นเองนะครับ ในการเข้านั้นก็ไม่ยากเลยกันทีเดียวนะครับ ของผมมันเป็นอ่าบิวห้านะครับ ก็เล่นได้นะครับ ของผมเล่นได้โดยไม่ใช้ Wi-Fi นะครับอื้อหือโหดขั้นเทพนะครับอื้อหือดูฮะใช้เน็ตตัวเองล้วนๆเลยปะโถ นะครับก็ การเข้ามีอยู่ขั้นตอนดังนี้เลย ตอนแรกขั้นกดมาว่าอ่า เนวนะครับเข้ามาครับเข้ามาแล้วแล้วก็ตัวบวกนะครับ เห็นไหมครับตรงห้าเนี่ยเออแล้วท่านพิมพ์ว่า อ่า เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ ผมจะอธิบายคร่าวก็คือแบบ ไอ พี อ่ะจ้า ไอ พี อ่ะเออแล้วข้างบนเป็น name เป็นชื่อ เออ ข้างล่างเป็น port เข้าใจเป็น password อ่ะอ๋อใครไม่เข้าใจไปกราบตีนมาเหอะอ่าก็ เข้าไปก็ถ้าแบบ เอ่อเล่นทั่วโลกนะครับก็คือ เอส จี เอส จี อะไรวะ J J S J เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็สมมติว่าจะเล่นเป็น เอส จี ห้าเอ้ยไม่ใช่ เอส จี แปดเก้าอ่ะแปดเก้าอ่ะ จุดอ่ะ แอล บี เอส จี จุด เอ็น อี ที อย่างเงี้ยเออ แล้วก็ชื่อเป็นชื่ออะไรก็ได้ครับ เขียนว่า F A K fuck นะ fuck you ไม่เอาไม่เอาเอาสุภาพนิดหนึ่งนะครับ อ่าก็ มันไม่มีนะจ๊ะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้แปลว่า มันไม่มีอ่ะ มันซ้ำอ่ะเข้าใจอ่ะ อ่า อันนี้ลอง เอส จี เจ็ดเจ็ด นะจ๊ะ ก็ลองเลย เอส จี เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด จุด อ่า แอล บี เอส จี แอล บี เอส จี จุด เอ็น อี ที หาได้จากไหนครับ หาได้จาก จากใครก็ไม่รู้นะครับ จากโมแจงกินโมจินะจ๊ะ มันมีต่ออีกยาวเหยียดเลยนะจ๊ะ แต่ไม่อยากพูดให้ฟังนะจ๊ะ อ่า ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ก็จะมีประมาณนี้เลย แต่ว่ามันเครื่องผมมันยังไงไม่รู้วะ ก็ วิธีเข้ามีดังนี้นะจ๊ะ อ่า แบตก็จะหมด นี่นะจ๊ะ ถ้าเน็ตใครไม่ดีเหมือนผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนวิธีการสมัครนะฮะ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชื่อแป๊บนึง นะจ๊ะ ก็จะเป็น อ่า เดี๋ยว K A M E R แล้วกันเนาะ อ๋อแล้วก็วิธีการสมัครนั่นก็คือนะครับ การสมัครในเซิร์ฟเวอร์แบบนี้นะครับ คุณเห็นตัวสีม่วงๆตรงนี้ปะ นั่นแหละ ให้พิมพ์ตามไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า พิมพ์ตามเลยนะจ๊ะ R E G I S T E R แล้วก็ตามด้วยรหัสของคุณนะครับ ผมจะเป็นหนึ่งสองสามสี่สี่สี่ตัวนะครับ คงไม่งงนะ นะแล้วก็ใส่ใส่เลขสี่ไปอีกนะครับ ใส่รหัสเราไป หนึ่งสองสามสี่ ก็จะ ได้รหัสนั่นเอง หนึ่งสองสามสี่แล้วก็อีเมลนะจ๊ะ อีเมลมั่วไปเลย แล้วก็ G A M M M E R เฮ้ยไม่ใช่ดิ นั่นมันเกมเมอร์โอ้โหหลงหลง G M A I L C O M อย่างนี้นะจ๊ะ ได้แล้วจ้ะ เราก็สามารถไปเล่นกับคนอื่นได้แล้วนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะ ก็ใส่ password ไปนะจ๊ะ หนึ่งสองสามสี่ สี่ดิ งี้ แล้วก็กดเข้าไปเล่นอย่างนี้นะมันก็จะเล่นได้อย่างนี้นะจ๊ะ ก็ เวลาเวลาเข้ามาใหม่นะ ก็ ให้พิมพ์ไปว่าให้ให้พิมพ์รหัสเราไปเลยนะว่ามันจะเข้าได้อยู่แล้ว อ่ารหัสนี้ใครจะไปเล่นก็ได้นะผมไม่เล่นอยู่แล้ว เข้าใจอ่ะ อ่า มันไม่อยากเอาลงนานใช่อ่ะ กดไปเลยหนึ่งสองเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ตามรหัสเราเนี่ยมันจะขึ้นเนี่ย U U เฮียอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็ช่างมันเถอะ ก็จะเป็นคลิปจบเพียงเท่านี้ครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมที่จะติดตามกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ